สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับที่สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ในการที่เราจะหาส่วนแกนของอุปกรณ์ทางด้านซ้ายและด้านขวาที่เป็นสีรุ้งนะครับหาได้จากไหนนะครับและมีวิธีการหาอย่างไรในวันนี้นะครับเราจะมาบอกให้ทราบนะครับว่ามีวิธีการหาอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับขออธิบายให้กับเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่กันก่อนนะครับว่าแกนทางด้านซ้ายคืออะไรนะครับและแกนทางด้านขวาคืออะไร ทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นของสีรุ้งก็จะเป็นฟันเฟือง overclock นะครับในส่วนตัวนี้จะเป็นแกนทางด้านซ้ายที่เป็นสีรุ้งนะครับซึ่งเราสามารถย้าย option ย้ายพันธะย้าย option การหลอมได้ตามปกติได้เลยนะครับถ้าเรามีแกนสีรุ้งอันนี้ และอันต่อไปนะครับดวงเนตรอสรพิษอันนี้จะเป็นแกนทางด้านขวานะครับ ซึ่งก็จะมีของสีรุ้งเช่นกันก็จะเป็นความว่างเปล่าลาคูน่าอันนี้ก็จะเป็นของที่ใช้สำหรับในการทำของสีรุ้งทางแกนด้านขวาแต่ถ้าหากเราไม่ได้ใช้ option ของสีรุ้งนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแปลงเป็นสีรุ้งก็ได้ก็ใช้เป็นสีทองเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนต่อไปเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแกนสีรุ้งทั้งสองแบบนี้นะครับหาได้จากที่ไหน เราก็เข้ามาที่ในส่วนของดันขุดเหมืองนะครับในส่วนของดันขุดเหมือง ที่ให้แนะนำนะครับต้องเป็นเลเวลประมาณ6ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมฟาร์มอยู่ที่เลเวล8นะครับในด่านขุดเหมืองทั่วๆไปแล้วนะครับเวลาเราขุดไปแล้วจะเจอกับรอยแยกแบบนี้นะครับไอ้พวกรอยแยกแบบนี้มันจะเข้าไปสู่ดันความว่างเปล่าไอ้ดันพวกนี้นะครับเมื่อเราตีไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันจะมาเจอกับบอสนะครับ และไอ้บอสตัวนี้นะครับมันจะมีชื่อว่าเดเมนโทไอ้บอสตัวนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ในการ drop ของสีรุ้งอยู่3อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีแกนด้านซ้ายแกนด้านขวาแล้วก็ดาบนะครับดาบสีรุ้ง อันนี้ผมยังหาไม่ได้เลยนะครับ ดังในตัวอย่างนี้นะครับมันจะเป็นบอสเดเมนโทในเลเวล8นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันเลเวล8ก็คือเลือดมันจะมีอยู่8หลอดและเจ้าบอสตัวนี้นะครับตอนผมกำจัดได้นะครับมันก็จะ drop นะครับฟันเฟือง overclock นะครับ ซึ่งเป็นแกนทางด้านซ้ายก็จะเป็นของสีรุ้งนะครับเราจะสามารถมาทำการย้าย option ไปยังของสีรุ้งอันนี้ได้นะครับก็เก็บไว้ใช้สำหรับตัวละครที่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ใช้เป็นของสีทองก็ดีอยู่แล้วนะครับ และในตัวอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นบอสเดเมนโทนะครับในเลเวล10ก็เลือดก็จะมีอยู่10หลอดด้วยกันซึ่งมันเป็นดันความว่างเปล่าระดับสูงนะครับสูงสุดเลยซึ่งมันก็จะอ้างอิงกับดันขุดเหมืองนะครับดันขุดเหมืองผมขุดเลเวล10มันก็จะเป็นบอสเดเมนโทเลเวล10ตามนั้นนะครับถ้าหากเพื่อนๆท่านใดคิดว่าไหวนะครับก็สามารถมาฟาร์มได้ที่ดันขุดเหมืองเลเวล10นะครับ ก็จะสามารถเข้ามาในดันความว่างเปล่าที่เลเวลสูงๆสุดนะครับ แล้วจะมาเจอกับบอสเดเมนโทเลเวล10 ได้ ซึ่งบอสตัวนี้จะ drop ของที่ดีมากนะครับ แล้วก็ option ดีด้วย ถ้าให้ผมคาดการดูนะครับ ผมคิดว่าแกนทางด้านซ้ายมันน่าจะ drop ที่เลเวล8นะครับ แล้วก็แกนทางด้านขวาน่าจะ drop เลเวล9ถึง10 ขึ้นไปนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองกันดูอีกทีนะครับว่าแกนทางด้านซ้ายกับด้านขวามัน drop ที่เลเวลต่ำๆด้วยหรือไม่นะครับ แต่เท่าที่ผมตีนะครับมันได้ตั้งแต่เลเวล8ขึ้นไป สำหรับอันแกนทางด้านขวาที่เป็นสีรุ้งนะครับ ชื่อว่าความว่างเปล่านะครับคาลูน่าอันนี้เราก็จะสามารถใช้ option ของดวงเนตรอสรพิษก็ได้นะครับ ที่คนนิยมใช้กันมาทำให้เป็นของสีรุ้งนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถหาบอสเดเมนโทได้นะครับ โดยง่ายที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องลงดัน ก็คือมาที่เมนูตรงนี้นะครับ แล้วมาที่พันธสัญญาแห่งว่างนะครับ พอเราเข้ามาก็จะมาเจอกับพันธสัญญาแห่งว่าง ตรงนี้จะเป็นการปลูกโดยใช้เมล็ดนะครับ เมล็ดต่างๆที่เราปลูกตรงนี้ก็สามารถเก็บได้ตาม dungeon นะครับ หรือว่าดันแห่งความว่างเปล่านั่นแหละครับ ก็จะมีเมล็ดที่ใช้สำหรับในการปลูก monster นะครับ หรือว่าบอสขึ้นมาแล้วทำการตีได้ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมมีเมล็ดนะครับของบอสเดเมนโทอยู่ 4 อันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกให้ดูนะครับว่ามีวิธีการปลูกอย่างไร หรือถ้าใครไม่มีนะครับ สามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับ คลังแห่งความว่างเปล่า ตรงนี้ก็จะมีเมล็ดของบอสเดเมนโทให้เราสามารถซื้อและไปปลูกได้ด้วยนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะซื้อไป 2 อันแล้วกันนะครับ พอเรามีเมล็ดของบอสแล้วนะครับ เราสามารถมากดตรงปลูกตรงนี้ แล้วทำการปลูกเมล็ด เมล็ด 1 อันนะครับ มันจะใช้อีเทอร์นะครับอยู่ 6,000 มันจะเป็นอีเทอร์สีแดงนะครับ เราจะใช้อีเทอร์สีแดงอยู่ 6,000 ซึ่งทางด้านซ้ายอีเทอร์สีแดงเรามีอยู่แค่ 20,000 นะครับ ก็เท่ากับว่าเราปลูกได้แค่ครั้งละ 2 อันเท่านั้นนะครับ ในส่วนตัวนี้ผมจะปลูกบอสเดเมนโทแค่ 2 อัน แล้วส่วนอื่นๆก็จะปลูกเป็นสีอื่นนะครับ ก็จะคละกันเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นสีฟ้าอยู่ประมาณ 3-4 อันนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวประมาณ 3 อันแบบนี้ มันก็จะใช้อีเทอร์ตามแต่ละสีนะครับที่เราปลูก พอเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราจะสามารถกดที่เก็บเกี่ยว แล้วสามารถเก็บเกี่ยวบอสได้ เมื่อเรากดเก็บเกี่ยวเข้าไปนะครับ มันก็จะมาเลือกว่าเราเลือกโหมดความยากระดับไหน ก็ให้เราเลือก hard หรือโหดไปเลยนะครับ ก็เป็นความยากที่ระดับสูงสุด พอเราเริ่มการท้าทายเสร็จ มันก็จะมีบอสอยู่เต็มไปหมดครับ ให้เราทำการกำจัดบอสให้หมดนะครับ เมื่อเรากำจัดบอสได้แล้วหีบจะตกลงมา หีบตัวนี้ดีมากนะครับ ถ้าเป็นบอสเดเมนโท มันจะ drop ของที่ดีมาก เราลองสังเกตดูนะครับ จะเห็นว่ามีแกน drop มาด้วยนะครับ แกนทางด้านซ้าย ก็สามารถ drop จากบอสตัวนี้ที่เราปลูกได้ด้วย ซึ่งบางคนอาจจะไปหาใน dungeon ไม่เจอนะครับ เราก็สามารถปลูกบอสเพื่อมาตีแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถได้แกนสีรุ้งทางด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยนะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายมาก แล้วนอกเหนือจากนั้นมันยังได้บัตรด้วยนะครับ บัตรที่เราไปแลกแต้มเครดิตนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราไปซื้อเมล็ดมาแล้วเราจะเสียบัตรไปฟรี พอเราตีมามันก็ได้บัตรด้วยนะครับ แล้วได้ทั้งแม่กุญแจแห่งความว่างเปล่านะครับ ได้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ขนาดตั้งนานแล้วก็ยังไม่หมดเลยนะครับ ออกมาแบบรัวๆถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เราตีแบบนี้ ยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูก็แล้วกันนะครับว่า เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่สามารถหาของอุปกรณ์สีรุ้งได้ ก็นำมาเป็นแนวทางดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกของช่องเรา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะหาแกนสีรุ้งได้กันทุกคนนะครับ ยังไงนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป ก็จะมีคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ